พี่น้องคนไทยพี่น้องคนพุทธที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมคุณไอเพชรทองในฐานะเลขาธิการอปพส มีเรื่องอยากจะขอรบกวนพี่น้องคนไทยคนพุทธทุกคนนะครับที่สนใจและติดตามเพจของอปพสในข่าวสารต่างๆตอนนี้เรามีปัญหาเวลาที่เราถ่ายทอดสดเราจะถูกมุสลิมซึ่งอยู่ใน Facebook เนี่ยบล็อก การเข้าชมบล็อกไม่ให้เราถ่ายทอดสดเราถึงจำเป็นจะต้องใช้ช่องทางของ YouTube ทีนี้ YouTube ของเราเนี่ยตอนนี้มีอยู่แค่1ช่องก็คืออปพสเพื่อสันติภาพ ทีนี้เรากำลังจะเปิด YouTube อีก2ช่องเพื่อให้มียอดคนติดตามเนี่ยเกิน 10,000 เราถึงจะสามารถถ่ายทอดสดได้ ถ้าเรามีช่องทางการถ่ายทอดสัก 2-3 ช่องทางเนี่ยจะทำให้การสื่อสารระหว่างอปพสภาคีเครือข่ายไปถึงพี่น้องประชาชนที่สนใจติดตามเนี่ยมันได้ง่ายขึ้นเพราะมุสลิมไม่สามารถเข้ามาบล็อกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube จึงอยากจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกดติดตามในอปพสองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพเป็น YouTube ใหม่นะครับกับอีกช่องหนึ่งก็คือ YouTube ของอปพสทีวีนะครับช่วยกดติดตามเพื่อให้ยอดติดตามเนี่ยเกินหมื่นแล้วเราจะสามารถถ่ายทอดสดได้3ช่องทางจะได้มี ช่องในการนำเสนอข่าวสารให้กับพี่น้องได้ตลอดไปไม่ถูกรบกวนขอกราบ เรียนเชิญพี่น้องทุกคนได้ช่วยติดตามได้ช่วยกดติดตามกันเยอะๆเพื่อให้ เขาเรียกว่ามุสลิมไม่สามารถมากลั่นแกล้งเราได้ขอบคุณและสวัสดีครับ